สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับปิงปองจาก Happycool Coolerbox อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว Coolerbox ตัวใหม่ล่าสุดในรุ่นของ IRON ค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า IRON อ่ะจะมี สอง รุ่นด้วยกันก็คือตัว ยี่สิบห้า ลิตร แล้วก็ตัว สี่สิบห้า ลิตร แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ออกแบบมารูปทรงแตกต่างก็คือเตี้ย เตี้ยลงแล้วก็ยาวยาวมากขึ้นนะคะ ออกแบบมาตอบโจทย์ให้กับลูกค้าหลายๆคนที่หลายๆคนอ่ะเอาไปใส่ท้ายรถเก๋งไม่ได้เนาะ รถบางคนเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ออกแบบมาตอบโจทย์ให้เลย เป็นตัว IRON สามสิบห้า นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าฟังก์ชันมันเป็นยังไง วัสดุทำจากอะไร ราคาเท่าไหร่ หลายๆคนอาจจะมีคำถามตรงนี้นะคะ อ่ะ มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าสำหรับตัว IRON สามสิบห้า นะคะ ตัวนี้บอกก่อนว่าง่ายๆเลยคือเป็นทรงเตี้ย ถ้าเทียบกับตัว ยี่สิบห้า แล้วก็ สี่สิบห้า มันจะสูงกว่าเนาะ แล้วก็ตัวนี้ยาวกว่าค่ะ เป็นทรงยาวๆแบบนี้ มองดูแล้วก็อาจจะคล้ายๆ อาร์ ที นิดนึงนะคะ แต่ว่า อาร์ ที มันก็จะยาวกว่า ทีนี้มาดูในเรื่องของวัสดุกันบ้างดีกว่าค่ะ การผลิตของเขานะคะ ใช้เป็นเทคโนโลยี Roto Trading เพราะฉะนั้นจะมีแค่สองชิ้นเท่านั้นก็คือตัวฝานะคะ กับตัว กล่องเก็บความเย็นตัวนี้ เดี๋ยวหมุนด้านหลังให้ดู ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีแค่รอยต่อแค่ตรงนี้ รอยต่อแค่นี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นข้อดีของเทคโนโลยีนี้แล้วก็ข้อดีของการทำแบบนี้ วัสดุแล้วก็ตัว cooler box ตัวนี้จะใช้ได้นานมากๆนะคะ แข็งแรงทนทานมาก อ่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องของวัสดุด้านหน้ากันบ้างดีกว่า อย่างยางตัวนี้นะคะ ยางล็อกตัวนี้ก็เป็นตัวเดียวกันกับตัว ยี่สิบห้า แล้วก็ตัว สี่สิบห้า ตัวนี้เหมือนเดิมก็คือยาง เอ บี เอส ต้องบอกก่อนว่ามันมีข้อดีค่ะ ยาง เอ บี เอส ตัวนี้เวลาที่ลูกค้าทำหล่นหรือว่า เอ่อ วางแล้วก็คว่ำถูไปกับพื้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะพังยาก ไม่เหมือนตัวถ้าเป็นอลูมิเนียมมันก็อาจจะพังง่าย ตัวข้อต่ออะไรอย่างเงี้ยอาจจะหลุดง่ายกว่าเนาะนะคะ แล้วก็แข็งแรง แข็งแรงมากๆ เดี๋ยวจะ ปิดให้ดู นะคะ แล้วก็ ให้ผู้หญิงตัวน้อยๆอย่างเราเนี่ยมันไม่สามารถแบบเปิดได้ น้ำหนักตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโล ไม่ใส่อะไรทั้งนั้นนะคะ เจ็ดจุดห้า กิโลคือยกได้อย่างนี้ นะคะ แล้วก็ด้านข้างจะมีเชือกจับให้แบบนี้ อ่ะ เป็นเชือกกระจายน้ำหนักแบบนี้ เจ็ดจุดห้า กิโลค่ะ มาดูออปชันเสริมของตัว IRON สามสิบห้า กันบ้างดีกว่าสำหรับตัวออปชันเสริมนะคะออปชันแรกเลยคือเขามีที่เปิดขวดมาให้เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลเรื่องที่เปิดขวดนะคะจบค่ะนะคะมีที่เปิดขวดมาให้เนาะติดกับตัว cooler box ไปเลยสองคือสามารถล็อกได้ค่ะหนึ่งด้านจะเป็นแบบเดียวกับตัวยี่สิบห้าก็คือล็อกได้แต่ถ้าเป็นตัวสี่สิบห้ามันจะมีสองด้านเนาะก็ไม่เป็นไรจริงๆด้านเดียวก็โอเคแล้วแหละนะคะยังไม่หมดเท่านี้ นะคะเดี๋ยวปิงปองให้ดูด้านล่างก่อน นะคะด้านล่างนี่ค่ะ ลูกค้าจะเห็นไหมคะเราจะมีการเสริมฐานขึ้นมานิดนึงเวลาลูกค้าวางอะค่ะตรงก้นตรงนี้มันจะไม่มันจะไม่ถูกกับพื้นโดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการรักษาความเย็นได้นานขึ้นเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าว่าถ้าไม่เอาไปวางตากแดดหรือว่าใกล้ที่ที่มันร้อนๆมากหรือว่าเปิดเข้าเปิดออกบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วตัวนี้สามารถเก็บความเย็นได้ประมาณ สามถึงห้า วันนะคะทีนี้มาดูด้านในกันบ้าง ฮึบ จริงๆสาวๆสายแคมปิ้งตัวนี้ก็โอเคนะเพราะว่าสาวๆเขาชอบมีความแบบช่องเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างแรกที่ให้มาคือตะกร้าค่ะเห็นไหมคะ ตะกร้าเนี่ยสามารถเลื่อนไปไหนมาไหนได้เลื่อนไปได้อ่า นะคะเดี๋ยวจะคว่ำให้ดู นิดนึง ว่าตะกร้าเนี่ยเลื่อนได้เห็นไหมคะตัวนี้จะต่างกับตัวสี่สิบห้าคือตัวสิบห้า สี่สิบห้าเนี่ยเขาจะมีช่องแบ่ง ให้แต่ว่าตัวนี้ไม่มีนะคะเป็นตะกร้าให้แทน แล้วก็มีที่ใส่แก้วให้เดี๋ยวปองจะ ใส่แก้วให้ดู นี่สามารถใส่แก้วได้แถมไปให้หนึ่งอันนะคะแต่เวลาลูกค้ามาหน้าร้านลูกค้าจะชอบบอกว่าขอสองได้ไหมแล้วมีขายแยกนะนะคะก็สอบถามกันได้อันนี้แถมไปให้หนึ่งอันลูกค้า adapt ได้เลยว่าจะไปใส่แก้วใส่ ขวดเบียร์ขวดไวน์หรือว่าจะใส่ลำโพงอะไรเงี้ยบางคนก็เป็นลำโพงแบบตั้งๆก็ได้เหมือนกันแล้วแต่นะคะแล้วแต่ฟังก์ชันการใช้งานค่ะจริงๆใช้งานไม่ไม่ได้ยากแล้วแต่ว่าจะไปใช้อะไรเลยทีนี้เดี๋ยวตัวตะกร้าค่ะปองจะมาวัดไซส์ให้ดูก่อน แล้วก็จะบอกให้ดูว่ามันจะใส่อะไรได้บ้างก่อนที่เราจะไปวัดไซส์ตัวกระติกกันนะ สำหรับตัวตะกร้าเนี่ยกว้างอยู่ที่ประมาณแปดเซนค่ะ แล้วก็ยาวกว้างแปด ยาวอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า ประมาณยี่สิบหกนะคะประมาณยี่สิบหกที่ใส่ของได้เต็มที่อ่ะเพราะฉะนั้นค่ะตัวเนี้ย วางก่อน เดี๋ยวจะใส่ให้ดูว่ามันใส่อะไรได้บ้าง อันนี้ไม่ได้ จะได้เป็นแนวนี้ นี่เป็น กระป๋องเบียร์เล็กๆอย่างนี้ค่ะเห็นไหมคะ อย่างเงี้ยอย่างนี้ ได้อยู่ นะคะแต่ถ้าเป็นกระป๋องเบียร์ไซส์ที่เป็นไซส์เล็กลงมาหน่อยก็น่าจะได้อยู่ประมาณสัก สามสี่ กระป๋องได้เลย อ่ะ มา โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาวัดไซส์กันค่ะ วัดข้างในก่อน <laughs> ฉีกมิติการรีวิวนะคะ บิ๊กปองขออนุญาตเหยียบนิดนึงเพราะยืนไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาวัดข้างในให้ดูก่อนนะคะ ตัวนี้ความกว้างของเขาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่ ยี่สิบหกจุดห้า กว้างนะคะ ยี่สิบหก ยี่สิบหกจุดห้า แล้วก็ยาว ยาวอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ห้าสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ความลึกค่ะ ความลึกของเขานะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด เซน ยี่สิบแปด เซนนะคะ อันนี้คือข้างใน อันนี้คือข้างในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างนอก ข้างนอกเดี๋ยววัดให้มันดูก่อนว่ามันสูงเท่าไหร่ คือเราจะบอกว่ารุ่นนี้มันเตี้ยแล้วมันเตี้ยจริงๆนะคะ มันเตี้ยกว่ารุ่นอื่นๆในตระกูล ตระกูล Iron ในรุ่น Iron เหมือนกันคือ สามสิบห้า เนี่ยเตี้ยสุด ถ้าเป็น สี่สิบห้า กับ ยี่สิบห้า ก็จะสูงหน่อย ตัวนี้เนี่ยสูงอยู่แค่ประมาณ สามสิบแปด สูงแค่ สามสิบแปด นะคะ แล้วก็ กว้าง กว้าง สามสิบแปด เหมือนกันค่ะ แล้วก็ยาวอยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่ เพราะฉะนั้นก็ สามสิบแปด หกสิบสี่ สามสิบแปด นะคะ กว้างยาวสูงเนาะ อันนี้ก็เป็นไซส์ที่คิดว่าใช้ได้อะน่ารักน่ารัก แต่ว่าเดี๋ยวปองอะจะมาอธิบายข้างในก่อนที่จะมาลองใส่ขวดให้ดูก่อนว่ามันใส่ขวดอะไรได้บ้างนะคะ ข้างใน ฝาตรงนี้เป็นโฟม พี อี นะคะ เป็นวัสดุจาก พี อี การทำแบบ พี อี แล้วก็ข้างในถ้า มาอย่างนี้เดี๋ยวปองจะหมุนให้ดูวิธีการปล่อยน้ำค่ะของตัวนี้มันง่ายมาก แค่หมุนเกลียว ตัวนี้ก็คือไม่ต้องเทน้ำทิ้งหมุนเกลียวแค่นี้ น้ำมันก็จะไหลออกมาเลย ตรงนี้มันจะมีแบบช่องปาดไว้ให้อยู่แล้วข้างในอะค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องยกไม่ต้องเอียงอะไรอย่างนี้เลยนะคะ คือมันไหลมันไหลลงไปเองเลย เพราะว่าเขามีการแบ่งช่อง slope ข้างในไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เนาะแล้วก็ไม่ต้องกลัวหายหลายๆคนบอกถอดแล้วหายไป เอ่อลิงลงมาหยิบไปอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะ มันมันล็อกติดอยู่กับตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวหายนะคะ มาเราจะมาดูกันว่าตัวนี้ใส่ขวดอะไรได้บ้าง ใส่แล้วปิดฝาได้ไหม เริ่มต้นที่ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ หนึ่งจุดห้า ลิตร ใส่แบบแนวตั้งไม่ได้ ถ้าใส่แบบตั้งอย่างนี้จะปิดฝาไม่ได้นะคะ แต่ เดี๋ยวปองวางให้ดูอย่างเงี้ยก็คือสามารถใส่แบบแนวนอนได้เห็นไหมเนี่ยใส่นอนลงไปได้เลยอย่างเงี้ยได้ แต่ตั้งไม่ได้นะ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะแต่ถ้าเป็นขวดเครื่องดื่มหนึ่งลิตรได้ นะคะเพราะว่ามันมันเลยมาแค่นิดเดียวเองตรงนี้ก็อาจจะแบบว่าหลายๆคนเอาไว้ใส่เนื้อใส่ผักอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเป็นขวดเบียร์ ขวดเบียร์นะคะเดี๋ยวตั้งให้ดูว่าปิดฝาได้ไหม อ่ะตั้งแล้วนะเดี๋ยวลองปิด ปิดได้นะคะขวดเบียร์ขวดใหญ่ อันนี้ตั้งได้จากที่เราลองเนี่ยประมาณสิบแปด สิบแปดขวดนะคะสิบแปดถึงยี่สิบขวดที่เราลองวางแบบสมมุติว่าไม่ใส่อะไรเลยใส่แต่ขวดเบียร์นะก็จะได้ประมาณนั้นสิบแปดถึงยี่สิบขวดนะคะแล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกไปคือเก็บความเย็นได้ สามถึงห้า ชั่วโมงแต่ถ้าเป็นใส่น้ำแข็งแบบเต็มๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า สิบห้าถึงสิบแปด กิโลประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าการใช้งานของลูกค้าด้วยอย่างที่ย้ำไปเนอะว่าเปิดบ่อยแค่ไหนเอาไปตั้งตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆก็เก็บความเย็นไว้ได้นานอยู่แล้วในตระกูล IRON นะส่วนเรื่องราคาค่ะ soft มากตัวนี้แค่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ เองนะคือจริงๆก็ราคาไม่ได้แรงสีก็จะมีออกมาให้เลือกเยอะตอนนี้สินค้ายังไม่มีวางจำหน่ายหน้าร้านนะคะเรารับเป็นแบบ pre-order เท่านั้นแต่ว่ามี plan ว่าจะวางจำหน่ายหน้าร้านเนี่ยประมาณมกราปีหน้า สองพันยี่สิบเอ็ด แหละได้มาซื้อหน้าร้านกันอยู่แล้วแหละก็ลองดูค่ะตอนนี้ใครสนใจก็ inbox มาได้มาพูดคุยกันได้เพราะว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆคนถามหาแล้วก็ตอบโจทย์ตรงความต้องการของหลายคนด้วยนะคะเอาล่ะสำหรับตัวนี้รีวิวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ